เริ่มต้นกันกับกรณีสุดฉาวที่เจ้าหน้าที่เขตราชเทวีไปเรียกรับสินบน 3 ล้านกว่าบาท กับทางบริษัทอสังหาริมทรัพย์แลกกับการเลี่ยงภาษี 40 กว่าล้านนะครับแล้วก็โดนจับได้เพราะว่าทางบริษัทไปแจ้งล่าสุดทางกรุงเทพมหานครสั่งตั้งกรรมการสอบวินัยพร้อมกับกำชับให้ทุกเขตต้องเก็บภาษีอย่างถูกต้องเป็นธรรมครับ นายเอกวรัญญู อมรปานโฆษกของกรุงเทพมหานครบอกว่าความคืบหน้าหลังตำรวจปปป.จับกุมเจ้าหน้าที่เขตราชเทวีกรณีเรียกรับเงินสินบนเพื่อเลี่ยงจ่ายภาษีมีการเรียกเงิน 3,200,000 บาทนะครับบอกว่าตอนนี้เนี่ยสำนักงานการเจ้าหน้าที่สำนักปลัดกรุงเทพมหานครได้เสนอแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนทางวินัยข้าราชการรายนี้แล้วโดยจะมีการสอบสวนตามขั้นตอน ขณะที่นายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้และติดตามอย่างใกล้ชิดโดยคุณชัชชาติมีนโยบายชัดเจนเรื่องให้ข้าราชการไม่ทนต่อการทุจริตพร้อมทั้งกำชับทั้ง 50 เขตทั้ง 50 สำนักงานเขตนะครับดำเนินการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างภาษีโรงเรือนและที่ดินให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยมีประสิทธิภาพและเป็นธรรมต่อผู้เสียภาษีครับ